โอเค 1 2 3 4 6 7 8 9 10 นะคะ 80 90 100 1000 1 ล้านนะ888 บาทนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเด้อ เด้อนังเด้อเด้อเด้อนังเด้อเอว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  วันนี้นะคะทุกคนยูรีนะก็จะมาเปิดแพ็กเกียร์กันนะคะ ซึ่งมีเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยผู้ใจดีนะ โอ้โห ส่งแพ็กเกจมาให้ยูริเปิดนะครับ โอ้ยูริเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดวงยังไม่ดีนะ <laughs> สุ่มของตัวเองยังดวงไม่ดี แล้วสุ่มของคนอื่นมันจะเหลือละครับพี่ โอ้ <laughs> เพื่อนๆนี่ก็บอกว่า อยากให้ยูริเปิดให้เพราะว่ากลัวเปิดแล้วตัวเองเกลือนะคะ ก็คือเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะ จิตใจดีแล้วก็มีการกุศลนะคะมาให้ยูริเปิดแพ็คให้ด้วย นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นหีบสุ่มอุปกรณ์ 7 ดาวนะ นี่เลยก็คือเพื่อนๆเนี่ยได้ล็อกอินครบ 5 ครั้งนะ ก็เลยจะได้เกียร์มา แล้วก็มีหีบอุปกรณ์ 6 ดาวนะคะ ก็คือเล่น PVP 10 ครั้งก็จะได้เกียร์ 6 ดาวมานะคะ ซึ่งเกียร์ที่เราจะได้รับนะคะ ก็มีตั้งแต่เกียร์ปีใหม่ยันคริสต์มาสเลยนะ ก็คือมีแบบหมวกปีใหม่ มีหน้ากากดำน้ำนะคะ มีจันทราด้วยนะ โอ้โห แล้วก็มี ที่เป็นของคริสต์มาสกับลีโอนาร์ดนะคะ ก็คือมีหลายอย่างมากๆเลยนะ ยูรินะก็รู้สึกดีมากเลยนะคะ ที่ได้มาเปิดนะ โอ้โห <laughs> แล้วก็ตัวในทีมของเพื่อนๆคนนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเจสสิก้าแสงนะบวก 12 แล้ว มียัตเตอร์แมนนะคะ มีอาม่าแม็กแล้วนะ โอ้โห แสงมืดแม็กจะ 2 ตัวแล้วนะเนี่ย แล้วก็มีเอลซ่านะคะกับโทวะนะ ส่วนตัวในทีมนะ โอ้โห ไหนยูริดูสิ มีพวก P100เต็มเลยนะคะ จะเป็น White Tiger นะ มีทอนะคะ แล้วก็มีมวลวาซาน <laughs> มูลนะ มูลตัวนี้นะคะก็จะเป็น P100นะ โอ้โห ทีมนี้แบบ P100เยอะมากแล้วก็มีตัวเรียวด้วยนะคะ มีเซลลี่ อัศวินหมากรุกนะคะ มี กิโรโรนะ แล้วก็โอ้โหมีตัวนี้ตัวเก่ามากเลยนะเซย่านะคะยูริชอบมากเลยนะ คือแบบมันเป็นตัวสมัยก่อนมากเลย แสดงว่า ID เนี้ยปั้นนานแล้วนะเนี่ย แล้วก็มี collabo ที่เป็น P100ด้วยนะคะ แสดงว่าเจ้าของ ID เนี้ยมีความพยายามแล้วก็ความอดทนมากๆเลยนะ เพราะว่าดูจากตัวละครแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวละครตัวละครยุคเก่ามากเลยนะ แสดงว่าต้องเล่นมานานแล้วแน่ๆนะคะ มีอากิยาม่าด้วยนะคะ นี่เลยนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีหมอดูเยลลี่ มีริวนะคะแล้วก็มีเทวทูตอันนี้ด้วย อันนี้คือแบบเป็นตัวหายากเลยนะยูริยังอยากได้เลย ทีมยูริก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี นัคเคิลนะคะที่เป็นเพื่อนกับโซนิกนะประมาณนี้เลยโอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะทั้ง collabo ทั้งตัว P100 ตัวเก่าตัวในตำนานนะคะก็คือสุดยอดไปเลยนะมีชิริวด้วยนะคะ แล้วทีนี้นะคะยูริก็จะไปเปิดสุ่มกาชากันเลยนะไหนดูสิไม่ใช่สุ่มกาชาดิมาสุ่มแพ็กเกียร์กันนะคะ ส่วน ID นี้นะยูริคิดว่าไม่ติดโปรนะคะเพราะว่ายูริกดออกไปดู stat หลักแล้วก็คือตัวในทีมเนี่ยโหดนะคะแล้วก็แบบเป็นตัวที่มีแต่ตัวคอย support ต่างๆนานานะคะก็คือไม่ติดโปรสะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยแน่นอนนะคะ ID นี้นะแล้วก็ได้รับความเมตตากรุณาน่ารักมากๆเลยนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะจะกดเข้าไปเปิดแพ็คแล้วเด้อ <laughs> นี่นะคะก็จะเป็น หีบสุ่มรับอุปกรณ์เดือนพฤษภาคมนะมีโอกาสได้รับอุปกรณ์7ดาวแล้วก็มีวัสดุพัฒนาอุปกรณ์ผมไม่ได้นอนเลยครับจ้าแต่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 นี่เลยนะคะก็จะเป็นหีบอุปกรณ์7ดาวนะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะยูริจะกดเลยนะ นับ1 2 3นะคะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะจังหวะนี้ว่ายังไงจะกดแล้วนะโอ้โหแล้วก็เปิดขึ้นมา ได้เกียร์ปืนฉีดน้ำหน้าร้อนนะคะโอ้โห มันถือว่าเกลือไหมเนี่ยอย่างน้อยก็ยังดีกว่าเกียร์ลีโอนาร์ดนะคะ <laughs> นี่เลยนะคะก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีรวมเพิ่มอัตราการใช้ skill นะคะความเร็วในการโจมตีแล้วก็ออฟช่องที่4เนี่ยจะเป็นการต้านถอยหลังกลับนะแต่ว่าออฟช่อง4จริงๆเราจะออฟเป็นออฟอะไรก็ได้นะคะนี่เลยนะก็จะเป็นเกียร์ปืนฉีดน้ำหน้าร้อนนะยูริก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ ในใจยูริคือยูริอยากให้จันทามามากๆเลยนะคะจันทานะหรือไม่ก็คริสต์มาสอะไรแบบนี้นะนี่เลยนะคะแล้วก็ เหลือเกียร์6ดาวนะคะหีบเครื่องแต่งกายนะยูริก็จะมาเปิดกันนะคะโอ้โหจังหวะนี้กดเข้ามาด้วยความภาคภูมิใจนะครับอาชิบะเลเฮ้ยอาชิบะเลเฮอาชิบะเลบะเลเฮ้ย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  <laughs> นี่เลยนะคะ เราก็จะได้กระเป๋าแห่งความมืดนะเฮ้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้ต่างหูปีกนางฟ้าโอ้ว้าวอ๋อเจ้านี่มัน Angel Baby อ้าว Baby Angel นะอู้สร้อยปีกนางฟ้าก็มานะคะแล้วก็โอ้โหแก๊งนางฟ้ามารายงานตัวนะ <laughs> เมื่อกี้มีสร้อยมีกุญแจอะมีหวงมีแหวนปีกนางฟ้าโอ้โหมีลูกแก้วมนต์ดำด้วยนะคะก็จะมีประมาณนี้นะ มีต่างหูมีสร้อยมีกุญแจนะโอ้โห <laughs> ว้าว Amazing Amazing Amazon เนี่ยมันต้องเป็น Amazon yeah <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะที่ยูริสุ่มได้มานะคะยูริจะไปเปิดดูกันเลยนะ ว่าทีมเนี้ยมีเกียร์อะไรบ้างนะคะ หู มีเกียร์เป็นเกียร์ดาบปลุกพลังนะคะ แล้วก็มีง้าวของเซซึนะนะ2อันเลยนะคะ อันนี้เป็นเกียร์ช่องหน้านะ แล้วก็ได้ปืนฉีดน้ำหน้าร้อนมานะคะยูริก็เป็นกำลังใจให้ในการใช้เกียร์นะคะ <laughs> แล้วก็เกียร์ช่องที่2นะคะ ของเพื่อนๆคนนี้นะ ก็จะมีเป็นรองเท้าลีโอนาร์ดนะคะหูมีรองเท้า3คู่เลยนะ แล้วก็มีผ้าคลุมของโคจิโร่นะคะ แล้วก็มีพวกเกียร์6ดาวที่เป็น collabo ด้วยนะ นี่เลยประมาณนี้นะคะโอ้โหแสดงว่าเล่นมานานเหมือนกันนะเนี่ยยูริชอบจังเลย เกียร์ที่เป็นพวก collabo เนี่ย รู้สึกเห็นแล้วมีพลังนะคะชุดกี่เผาก็มานะ แล้วก็เกียร์ช่องท้ายนะคะ จะมีเป็นเกียร์7ดาวแหวนลีโอนาร์ดนะ แล้วก็มีเครื่องรางของฮารุกะนะคะเกียร์7ดาวอันนี้มันน่าจะแจกฟรีมั้ง แต่ว่าก็ถือว่ามีความพยายามในการเล่นมากเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำ quest ไม่ครบเราก็จะไม่ได้สิ่งนี้มานะ ยูริก็นับถือเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะ แล้วก็จะมีพวกเกียร์คริสต์มาสเกียร์กระดิ่งอะไรประมาณนี้นะ มีเกียร์เกือกม้าด้วยโอ้ยูรินี่ชอบจังเลยยูริเป็นคนหนึ่งที่คลั่งรักเกียร์ collabo มากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะยูริก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่มาคอยให้กำลังใจมาคอย support มาคอยสนับสนุนนะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆยูริก็จะคงจะไม่มีวันนี้นะ <laughs> ก็จะคงอะไรเล่า <laughs> ถ้าไม่มีเพื่อนๆยูริก็คงจะไม่มีวันนี้นะคะยูริรักเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะ แล้วก็ยูรินะคะได้รับกลางเกมเช็ครหัสเกมนะคะ ยูริก็จะขึ้นติ้งนองไว้ตรงนี้เลยนะ นี่เลยนะคะก็จะมี rate อัตราค่ากลางต่างๆประมาณนี้เลยนะ1บาทถึง199เนี่ยก็จะเป็น ค่ากลาง10บาทนะคะ นี่เลยนะก็จะประมาณนี้นะคะแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากกลางนะก็สามารถทักยูริมาได้นะ แต่ว่ายูริเนี่ยจะรับกลางช่วงประมาณ5โมงเย็นนะคะ5โมงเย็นถึง3ทุ่มนะ5โมงเย็นถึง3ทุ่มนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยยูริก็เปิดเทอมแล้วนะคะยูริก็เลยจำเป็นจะต้องแบ่งเวลาเรียนนะคะ แล้วก็แบ่งเวลาทำงาน แล้วก็แบ่งเวลาอ่านหนังสือด้วยนะคะ เพราะว่ายูริเนี่ยขึ้นม.5 แล้วนะ <laughs> ยูริก็จะต้องตั้งใจเรียนให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ยูริอยากฝากเพื่อนๆเรื่องนึงนะ คือเปิดเทอมแล้วนะคะแล้วก็ต้องตั้งใจเรียนกันด้วยนะ คนจะได้มองเราว่าเราไม่ใช่เด็กติดเกมนะ เพราะว่าบางคนนะ คือเขาเล่นเกมไม่ได้แปลว่าเขาจะติดเกมนะคะ นี่เลยนะก็จะเป็นเรื่องเรื่องนึงที่ยูริอยากฝากเพื่อนๆไว้นะคะ บางทียูริอาจจะไม่ได้มีเวลาไลฟ์สดอะไรบ่อยมากนะ เพราะว่ายูริเนี่ยต้องตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากกลางก็นี่เลย ยูริจะทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บยูริรักเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะ ตั้งใจเรียนกันด้วยเด้อ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเอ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 อไปแล้วไปแล้ว <laughs>